สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้สวนบอนสีคุณธรรมพามาพบกับบอนเก่าครับตัวนี้ครับที่ชื่อว่า หลวงราชเสน่หาครับเพื่อนๆครับ บอนตัวนี้เป็นบอนเก่านะ แล้วก็เคยโด่งดังในอดีตนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีความสวยงามอยู่นะครับ ตอนนั้นยุคบอนที่กำลังฮิตๆกันนะครับนี่ครับดูครับความโดดเด่น เส้นใบกระดูก มันคมชัดจริงๆ แม้กระทั่งตรง หูนะครับ ตรงกระทั่งหูนะครับ หูใบ มีสีเหลือบเขียวๆครับ และเป็นหูใบสั้นๆนี่ครับดูกระดูกครับเป็นสีเขียวครับ เส้นใบสีเขียวมีวิ่งพล่าด้วยเป็นไงมีวิ่งพล่าด้วยนะครับก้านเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ดูมีความเข้มของพื้นสีที่เป็นสีชมพูเข้มนะครับ แล้วมันจะดู ขรึมๆเพราะเวลาที่ตัดกับเส้นกระดูก กับเส้นใบนะครับทำให้มีความโดดเด่นขึ้นมาเลยครับมีความขรึมขึ้นมาเลยครับนี่ครับหลวงราชเสน่หาครับ โหเมื่อก่อนนี่ตามหากันมากมายและราคาเมื่อก่อนแพงมากตอนนี้ก็ไม่แพงแล้วนะครับหาเก็บไว้สักต้นนะครับเป็นบอนเก่าที่ มีคุณค่าผมว่าน่าเก็บไว้นะครับนี่ครับ ตรงนี้ ก็พยายามนำมาให้ดูนะครับผมพยายามนำมาให้ดูบอนเก่าแล้วที่แบบบางคนอาจจะลืมมันไปละเฮ้ยแต่วันหนึ่งถ้าเข้ามาดูในสวนบอนสีคุณธรรมจะเห็นว่าเฮ้ยหลวงราชเสน่หาเป็นนี่เองเหรอเนี่ยโอ้โห เอ้ยมันสวยนี่มันโอเคนี่ครับเราจะได้กลับมาดูมาเห็นและจะอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะครับกับหลวงราชเสน่หานะครับเอาละครับเพื่อนๆครับแล้วกลับมาพบกับสวนบอนสีคุณธรรมในตอนเช้าๆกันใหม่ครับวันนี้ลากันไปกับความงามของหลวงราชเสน่หาครับ และมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปวันนี้สวัสดีครับ